สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสนะครับมาทำรีวิวเรื่องโกโก้ครับ เราได้โกโก้มาสอง กระสอบครับ สองกระสอบปลายครับ เรามาชั่งดูครับว่า สองกระสอบนี้เราจะได้หนึ่งกระสอบเดียวเราได้กี่กิโลนะครับ กระสอบนี้ก็ได้ยี่สิบสองกิโลครับ เขียนไว้ก่อนครับ ยี่สิบสองกิโล แบ่งเป็นสามส่วนเขาก็จะได้มาส่วนเดียวครับ ยี่สิบสองกิโลเอาสามหาร <laughs> แล้วก็เดี๋ยวกระสอบนี้ครับ ยี่สิบสองโลเท่ากันครับ ได้ยี่สิบสองโลยี่สิบสองโลเท่ากันคุณผู้ชม ยี่สิบสองโลเท่ากัน เสร็จแล้วก็เหลือปลายนี่เนาะปลายนี้เท่าไหร่นี่ อ๋อลืมลืมลืมให้ดูครับ ปลายนี้ครับ ปลายนี้สิบกิโลคุณผู้ชม ปลายนี้สิบกิโลถุงละห้าโลเนาะอ่าไปสิบกิโลเนาะ ห้าโล ห้าโลครับเขียนไว้ครับ ส่วนเจ้านี้เราก็จะมา ชำแหละแล้วครับ เราก็จะมาชำแหละกันว่า เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาหารกันครับว่าเหลือจะเหลือเท่าไหร่นะครับหารสามครับ พอเราเคยทำมาแล้วนะครับว่า ถ้าเราชั่งแบบนี้เราต้อง แบบว่าแบ่งสามนะครับเขาก็จะเหลืออยู่ส่วนเดียวนะครับ เอาสอง ยี่สิบสองโลหารด้วยสามนะครับ เขาจะเหลือแบบ เมล็ดที่เราจะไปหมักนะครับเหลือแค่ เหลือแค่ส่วนเดียวนะครับหารสามเนาะ อ่า ยี่สิบสอง หารสามเท่ากับ นี่เขาจะเหลือเจ็ดโลครับ <laughs> ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ว่าจะจริงหรือเปล่านะครับ บางครั้งก็อาจจะไม่ถึงเจ็ดนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด ลูกไหนที่เป็นข้างในเขา เม็ดเขางอกมันก็เขาเราก็ทิ้งนะครับเนี่ยเราเขียนเจ็ดไว้ก่อนนะครับ บางครั้งอาจจะเหลือห้าก็ได้นะครับ อ่ะเราก็ ไอ้เจ้าตัวนั้นจะเหลือเท่าไหร่ สิบกิโล สิบกิโลหารสาม ไอ้เจ้าตัวนั้นก็จะ เหลือประมาณสามกิโลนะครับ อ้าว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเหลือจริงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาชำแหละกันแล้วครับ อ่ะแล้วเตรียมมีดมาครับ ว่าจะให้ง่ายเราต้องเอาเอาเทออกจากถุงปุ๋ยก็จะให้ง่ายดีครับ ดูคุณผู้ชม ความจริงลูกอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้นะครับพอดีว่า ทีมงาน ดูก่อนครับใช้ได้ไหมครับ มันมันฝ่อไม่ได้ครับในลูกนี้ไม่มันเหมือนจะมีรากอยู่ครับไม่ได้ครับต้องทิ้งอย่างครับทิ้งเข้าตรงไหนครับนี่ครับเราเตรียมพร้อมแล้วครับใส่ในเข่งนี่แหละครับ อ่า เดี๋ยวเราขอใส่ใส่ถุงมือครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม อย่างนี้ก็ทิ้งเหมือนกันครับ นี่ดูเหมือนกันครับ พอดี ทีมงานเก็บมาโอ้โหเก็บมาหมดเลยครับ นี่ครับไม่ได้เลยครับใช้ไม่ได้ทิ้งอย่างเดียวครับทำเป็นปุ๋ย ผมถึงว่านะครับ เอ่อยี่สิบสองโลนี่ จะได้ โกโก้ที่เราจะหมักกี่กิโลก็ยังไม่รู้นะถ้าได้สักห้ากิโลนี่ก็ถือว่าได้เยอะแล้วครับ นี่นี่ที่ดีนะที่เราได้มาไม่ได้ได้ซื้อได้หานะครับ ถ้าเกิดเราซื้อซื้อมานี่แย่เลยนะครับ อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับนี่ผมได้ดูทีมงานเก็บมา <laughs> ดูข้างในครับ โอ้โหเสียแล้วครับเลยฮะ เสียหายทิ้ง ก็ ถ้าไปซื้อนี่ผมว่า น่าจะซื้อกิโลสิบบาทคงไม่ได้นะผมว่าเต็มที่กิโลห้าบาทนะครับนี่ เรามาดูกันครับ นี่คุณผู้ชม อย่างนี้ได้ไหม เออตัวนี้ตัวนี้พอพอจะได้อยู่ครับพอจะได้อยู่ ตัวนี้พอจะได้อยู่ นะครับ พอไหวอยู่ครับพอไหวอยู่ ถ้าถ้าเม็ดเขางอกใช้ไม่ได้ครับเม็ดงอกใช้ไม่ได้นี่ไหวอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้ากระสอบนี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับผมคงพักคลิปไปก่อนนะครับเพราะว่าจะใช้เวลานานครับ คุณผู้ชมมาดูลูกเล็กแบบนี้จะใช้ได้ไหมดูครับ ผมความจริงมันลูกเล็กแบบนี้มัน ไม่น่าจะได้นะครับ ดูข้างในครับนี่ครับ เม็ดมัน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 เล็กนิดเดียวครับฝ่อมาเลยครับใช้ไม่ได้ครับคุณผู้ชม ต้องมันต้อง ลูกขนาดนี้ไม่ใช่ไม่ได้ครับ ต้องลูกขนาดนี้ครับพอพอไหวอยู่นะครับลูกขนาดนี้นะครับ เออยังพอไหวอยู่ครับแต่ว่า นี่ครับ ถ้ามันมีงอกแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้คุณผู้ชม นี่งอกนี่มันเป็นต้นแบบนี้ครับ ใช้ไม่ได้ครับต้องเลือกดูครับเอาทิ้งเลยครับ เราเลือกดูก่อนครับว่าเออถ้าไม่เม็ดไม่งอกก็ใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ส่วนนี้มันงอกครับนี่ครับ เม็ดงอกใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเลือกดูครับเลือกดูข้างในครับ เพราะว่า <laughs> ผมว่าคงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ <laughs> เม็ดงอกอย่าเอานะครับ คุณผู้ชม ไอ้เจ้า ถ้าเป็นสีแบบ ส้มๆจัดๆแบบนี้นะครับ ข้างในส่วนใหญ่เขาจะ งอกแล้วนะครับเนี่ยครับ จะงอกแบบนี้ครับ นี่ครับถ้าถือว่าเอาไปไปเอาไปเพาะเป็นไปปลูกได้ไหม ก็ปลูกได้แต่ไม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 ่แนะนำครับเพราะว่า อาจารย์หลายท่านบอกว่ามันไม่มีคุณภาพนะครับข้างงอกแบบนี้นะครับ นี่ครับลูกนี้ต้องทิ้งทั้งหมดเลยครับ เราจะไปเสียเวลาไปเลือกเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะงอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้านในนี่ครับ ทิ้งเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมตอนนี้เยอะไหมครับโอ้โหเยอะครับ <laughs> ขึ้นเข่งแล้วครับขึ้นเข่งแล้วครับ คุณผู้ชมอย่างลูกเบอร์เล็กๆอย่างนี้ครับเบอร์ขนาดนี้นะครับ ข้างในใช้แทบไม่ได้แล้วครับนะครับเบอร์เล็กนะครับ ข้างในจะเม็ดจะฝ่อมาเลยครับใช้ไม่ได้เลยครับ ลูกเล็กแบบนี้นะครับที่เรา เราเก็บมาแล้วมาทดลองดูด้านในดูครับ นี่ ใช้ไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม จะใช้ได้มันต้องเบอร์ขนาดนี้ครับนี่ครับ ถ้าเก็บมาต้องต้องสีออกเขียวๆเหลืองๆแบบนี้ดูข้างในครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่คุณผู้ชม ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับดูเขางอกไหมดูก่อนครับว่าเขางอกไหมเดี๋ยวเม็ดไม่งอกครับสมบูรณ์ครับ เวลาเก็บเม็ดทั้งเม็ดแบบนี้ครับออกเหลืองๆเขียวๆแบบนี้ใช้ได้ครับดีครับ เรามาดูกันครับผู้ชม จาก กระสอบยี่สิบสองกิโลนะครับ แล้วก็กระมังในน้ำหนักหนึ่งกิโลครับมาดูครับว่าเราจะเหลือจะจะได้ เอ่อเม็ดโกโก้เปียเนี่ยกี่กิโลครับมาดูครับ เมื่อสักครู่เมื่อก่อนเราประเมินว่าเหลือเจ็ดกิโลนะวันนี้จะเหลือเหลือเท่าไหร่ โอ้คุณผู้ชม เหลือประมาณนี้ครับ หัก หักเอากระมังออกหนึ่งกิโลเหลือสามกิโล <laughs> นี่กระมังกระมังหนักหนึ่งกิโล นี่ทั้งหมดนี่สี่กิโล โอ้โหผู้ชมเหลือน้อยจริงๆเหลือสามโลครับ โอ้โห คุณผู้ชมเหลือสามกิโลเอา แล้วก็ เอ่อท่านี้แหละครับ เหลือสามกิโลคุณผู้ชม ท่านผู้ชมอยากจะรู้ ชุดก่อนไหมครับชุดก่อนชุดก่อนก็เหลือกี่กิโลดูครับชุดก่อน ชุดแรกที่เราทำก็ เป็นผลสิบห้ากิโลครับดูจะเหลือกี่กิโลเดี๋ยวมาดูครับ นี่คือชุดชุดแรกที่เรามาครับ ผลผลสดนี่ก็ สิบ สิบห้ากิโลครับ เรามาตากแห้งเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่ครับเหลือแค่นี้เหลือกิโลเดียว <laughs> เหลือกิโลเดียวครับ จากที่ผลเปียกแบบนี้นะครับ เรามาตากแห้งครับ เนี่ย รุ่นรุ่นแรกอะรุ่นแรกอะเป็นผลสิบห้ากิโลเหลือกิโลเดียวครับ <laughs> ดูครับผมว่านะครับโกโก้ทำไมราคาแพงนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อผลสด กิโลละห้าบาทผมว่าบางครั้งมันอาจจะ ไม่คุ้มนะครับกิโลห้าบาทเท่าไหร่เอากิโลห้าบาท กิโลห้าบาทเอามาคูณยี่สิบสองโลดูเนาะ เอามาคิดตัวเลขดูครับ สมสมมติถ้าเราซื้อกิโลห้าบาทนะครับยี่สิบสองกิโลเท่าไหร่เป็นเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบสองตั้ง คูณห้าบาท อ่า ถ้าคูณห้าบาทถุงนี้ก็ ร้อยกับสิบบาท ร้อยกับสิบบาทนี่มันได้แค่ สามกิโลเนาะ อ่าสามกิโล ร้อยสิบบาท ร้อยสิบบาทเอาร้อยสิบบาทร้อยสิบบาทตั้ง ร้อยสิบบาทตั้งเอาหารด้วยสามกิโลว่า เราจะได้เม็ดกิโลละเท่าไหร่นะครับหารสาม โอ้โหทุกผู้ชม ถือว่าแพงนะครับ เนี่ยครับเราซื้อสมมุติเราซื้อโลห้าบาทนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราซื้อกิโลละ เกือบสามสิบเจ็ดบาทนะครับเอาตีว่าสามสิบเจ็ดบาทนะครับนี่ครับ กิโลละสามสิบเจ็ดบาทนะครับแค่นี้นะ ทั้งหมดนี่ก็ร้อยร้อยสิบร้อยสิบบาทนะผมว่าขนาดว่าเราทดลองว่าเราซื้อกิโลห้าบาทเป็นผลเนี่ยนะครับ เรายังได้น้อยเดียวครับ ถ้าเกิดเราไปทำเป็นแห้งมันคงจะเหลือกิโลกิโลเดียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่นะครับ เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดทำเป็นแห้งนะครับ ทำเป็นแห้งปั๊บจะเหลือเท่านี้ครับกิโลเดียวครับ กิโลเดียวหนึ่งก็ตาปลาไปเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม กิโลเดียวก็ร้อย ทำเป็นแห้งในนี้ร้อย เต็มที่ก่อนนี่ประมาณมูลค่าก็ร้อยสิบบาทแล้วครับให้ดูครับดู <coughs> ยังไม่ได้ทำเป็นโกโก้แล้วครับ เฮ้ยเกิดเราไปคั่วอีกคั่วให้แห้งอีกนะครับมันจะเหลือเท่าไหร่นะคุณผู้ชมดูครับ โอ้ผมว่าโกโก้มันแพงเป็นอย่างนี้แล้วครับท่านผู้ชมขนาดว่าเราซื้อ ผลสดมาห้าบาทแล้วครับถ้าซื้อสิบบาทเป็นเรื่องนะคุณผู้ชม <coughs> มาดูในตะกร้าเนี่ยครับคุณผู้ชม นี่คือกากที่เราจะทิ้งทั้งหมดนะครับเต็มนี่แหละครับนี่ นี่ครับ โอ้โหนะครับ ขนาดเราซื้อกิโลสมมุติขึ้นนะครับกิโลละห้าบาทเรา ยังลำบากใจอยู่เลยนะครับผมว่านะครับท่านผู้ชม ถ้าอย่างนั้นเราต้อง ถ้าจะทำเป็นพวกช็อกโกแลต โกโก้มันต้องยังไงดีคุณผู้ชม เราต้องปลูกเองนะครับถ้าเราซื้อนี่ก็ ทำใจหน่อยครับ ถ้าเราซื้อกิโลละห้าบาทเนี่ยทำใจหน่อยคุณผู้ชม <laughs> ที่จังหวัดน่านนะครับ เพราะว่าผลของผลของเขาไม่ใหญ่ครับผลของเขาเล็กครับทิ้งเยอะครับ ไอ้เจ้าทิ้งงอกอยู่ในเมล็ดอีกครับคือ คือชาวสวนก็ เก็บผลไม่เป็นนะครับที่ผมเก็บมาเนี่ยผมก็เก็บไม่เป็นเหมือนกันผมก็เก็บมาหมดเลยครับแต่ผมเวลามาผ่าผมก็เลือกเลือก คัดเกรดอีกทีนะครับ แต่ผมก็ปลูกนะครับผมก็ปลูกประมาณร้อยต้นนะปลูกไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า ผมไม่ได้ขายให้คนอื่นผมก็จะมาผลิตเองแบบนี้แหละครับแต่วันนี้ไม่ไม่ได้สวนผมนะครับสวนผมยังไม่ออก นี่สวนเพื่อนครับปลูกประมาณสามปีแล้วคุณผู้ชมวันนี้ก็ มาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวผมก็ทำงานต่อนะครับ เดี๋ยวก็ทำเหมือนกันนะครับไม่ไม่ต้องรีวิวนะครับเพราะว่า เหลืออีกประมาณ หนึ่งกระสอบแล้วก็อีกสิบกิโลเนี่ยเดี๋ยวก็ทำครับ อ่ะวันนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับถ้าว่าทำเป็นช็อกโกแลตเมื่อไหร่เดี๋ยวไอ้ชุดนี้คงทำไม่นานเนี่ยครับเดี๋ยวจะไปคั่วอีกครับว่า พอดีผมซื้อไอ้เจ้า เนยมาแล้วครับเนยท้องตลาดนะครับเนยเนยราคาไม่แพงนะครับ แล้วมาทดลองดูเนยราคาไม่แพงจะเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ